สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Relax นะครับผม วันนี้ก็จะมา เล่าเรื่องเนี่ยครับเกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับผมเป็นยังไงบ้าง ก็ อย่างที่เห็นตอนนี้ก็เนี่ยครับโอ้โหแดดร้อนนะครับผม ใครที่ทำเกษตรก็ต้องอดทนเรื่องนี้ด้วยนะครับผมเรื่องความร้อน แล้วช่วงนี้ประเทศไทยเรานี่ยิ่งร้อนร้อนเยอะด้วยนะครับ เนี่ยคือองค์ประกอบหลักว่าเราจะสามารถทนได้ไหมนะครับผม แล้วก็เราจะปลูกอะไรจะทำอะไรก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับ เรื่องน้ำเรา ทำได้จนถึงครบ จบ ฤดูหรือเปล่า จากปลายฝนไปจนถึงต้นฤดูฝนอีกปีหนึ่งไหมนะครับผม อย่างของผมนี่ปีที่แล้วนี่เกือบไม่รอด มันแบบโอ้ยอีกนิดเดียวนะครับผมก็ยังพอดีครับ เพราะว่าเราวางแผนยังไม่ดีเนาะเพราะว่าผมก็เพิ่ง ออกมาทำเกษตรได้ยังไม่นานด้วยนะครับ ตัวผมนี่ลาออกจากโรงงานมาทำสัก ได้ประมาณ1ปี ปีนี้เข้าปีที่2แล้ว ก็ได้อะไรเทคนิคอะไรเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะครับผม เราก็ได้ทั้งคนแนะนำเก่าๆแล้วเราก็เอาเทคนิคใหม่ๆของเรามาจัดการด้วยนะครับผม เราก็ต้องขยันหา สิ่งที่จะมาลดต้นทุนของเรานะครับ การทำเกษตรไม่มีอะไรเลย เราลดต้นทุนอย่างเดียว แต่สิ่งที่ได้จากการทำเกษตรของผมนี่ก็คือหนึ่งครับสุขภาพผมเนี่ยดีขึ้นเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมทำโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ เป็นช่างซ่อม เราก็ ดมแต่ควันพวกสารเคมีควันตะกั่ว สารเคมีที่โดนความร้อนก็เป็นควันครับเข้าสู่ร่างกาย ก็ทำให้ รู้สึกว่าหายใจแล้วก็เหมือนมีขี้เสลดอยู่ในคอตลอดนะครับ พอออกมาก็ มาทำเกษตร ก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ ปีแรกก็ยังไม่เท่าไหร่ปีนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าดีขึ้นหน่อย เราก็จะไม่ค่อยมีปัญหาตรงนั้นแล้ว แล้วก็ครับย้อนกลับมาเนี่ยครับผม ใครที่จะทำก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับคุณจะปลูกอะไรผมแนะนำให้ปลูก หลายๆอย่างนะครับ หมุนเวียนกันไป หรือว่าพืชชนิดนั้นสามารถทำนอกฤดูได้ไหมแล้วก็เราก็มาแบ่งๆเอา อย่างของผม หลักเลยก็นี่ครับทำไม้ไผ่เนาะ อย่างตอนนี้อยู่ไม้ไผ่เราก็ทำไม้ไผ่เป็นหลัก เราก็มาดู ว่าเอ้ย ไม้ไผ่นี่มันก็มีพันธุ์เบาที่ว่าสามารถทำนอกฤดูได้ แล้วก็พันธุ์หนัก ที่เรา ต้องรอตามฤดูคือฤดูฝนนะครับผม อย่างตอนนี้ที่ผม ทำนี่ก็คือมาตัดแต่งกิ่งเตรียมพร้อมนอกฤดูเนาะเป็นพันธุ์เบานะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมารดน้ำใส่ปุ๋ยครับ เราก็ต้องกะเกณฑ์น้ำให้ดี เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าน้ำสำคัญมากเลยในการทำเกษตร เนี่ยนะครับผม แล้วก็ดูกำลังของตัวเองด้วยนะครับ ว่าทำได้แค่ไหน อย่างของผมตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเราน่าจะทำได้เยอะ แต่ว่าโอ้พอทำจริงๆก็ โอ้โหแทบจะไม่ไหวก็จะไม่ทันเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เนี่ยแหละครับ ก็ใครจะทำเกษตรก็ อย่างที่เคยกล่าวๆไว้ก่อนหน้านู้นว่าเอ้ย ว่าเอ้ยอย่าให้อายุมากนะครับผมสัก30นิดๆก็มาได้แล้วครับผม เราถ้าเรามีเป้าหมายที่จะทำเกษตรเราก็กะไว้เลยว่าเอ้ยเราเรียนจบมาอายุเท่านี้เท่านี้ แล้วก็รีบทำงานรีบเก็บเงินนะครับผม หรือเราจะรีบ ซื้อรถซื้ออะไรเราก็รีบผ่อนอะไรตอนนั้นเลยนะครับตอนที่เรายังทำงานบริษัทอยู่นะครับผม ก็จะเป็นการดีครับผม ก็นะครับต้องรีบครับ โดยเฉพาะรถนี่สำคัญนะครับผม อย่างแบบว่าถ้าเราทำงานบริษัทเราก็ต้องมีบ้านก่อนนะครับเพราะเห็นหลายๆคนเขาเถียงกันมีบ้านดีกว่ามีรถดีกว่า แต่ถ้าใครจะทำเกษตรนี่ ก็ต้องซื้อรถกระบะก่อนนะครับผมสำคัญนะครับ ผมบอกเลยว่าจำเป็นมาก เพราะ เราต้องขนปุ๋ยขนยาซื้อของซื้ออะไรเยอะแยะครับผม ระบบน้ำต้องซื้อท่อหรือมีผลผลิตเราก็ต้องขนไปขายนะครับ ถ้าไม่มีใครมาซื้อกับเราที่บ้านนะครับ อย่างของผมก็มีคนมาซื้อที่บ้านแต่บางทีเราก็ต้องขนบ้างนะครับ บางทีก็แอบเป็นพ่อค้าบ้างนะครับผม เอาไปขายบ้างไม่นั้นก็ จะโดนกดราคานะ แล้วอย่างนอกจากหน่อไม้แล้วผมก็มีปลูกผัก พริกมะเขือถั่วอะไรก็มีหมดนะครับผมเดี๋ยววันหลังก็จะ ถ่ายมาให้ดูเนาะ แต่วันนี้ก็มาเนี่ยครับบ่นๆพวกนี้ไปก่อน ว่าเอ้ยถ้าใจรักการเกษตรก็ เนี่ยครับต้อง เตรียมอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราชอบงานแบบงานโรงงานเรา ก็ทำไปเลยครับมันก็ไม่ได้เสียหายนะครับ มันก็รายได้ค่อนข้างทรงตัวแต่ว่าเราต้อง จัดการเงินให้เป็นนะครับเก็บเงินให้ได้ เพราะว่าเอ้ยถ้าเราทำจนเกษียณอายุ50-60แล้วต่อจากนั้นนะ วางแผนต่อไปเราต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่เราต้องใช้เดือนละเท่าไหร่ต้องเก็บเดือนละกี่บาท ต้องใช้เดือนละเท่าไหร่เราต้อง เก็บให้ได้จนเกษียณเราต้องมีเงินเก็บกี่บาทกี่ล้านอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าถึงตอนนั้นเราจะมาทำเกษตรอายุ50กว่า60ผมบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับอย่างตัวผมเองนี่ ถ้าขึ้น50-60ผมก็จะเกษียณตัวเองจากเกษตรเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ ยังทำไหวก็ทำไปก่อนครับแล้วแต่ก็ อายุสัก40กว่าๆนี่ผมก็เริ่มจะมองหา อย่างอื่นปลูกนะครับที่ว่าเป็น เอาไว้ใช้ยามแก่ได้ผมก็มองที่ผลไม้นะ น่าจะดีที่สุดเพราะว่า บางอย่างเราไม่ต้องเก็บเองเนาะเราก็ อาศัยให้คนขายเข้ามาเก็บ ไปแล้วพ่อค้าบางทีเขาก็มารับเหมาเก็บไปเราได้น้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ ถึงเวลานั้นเพราะว่าเราก็แก่ตัวแล้วเราก็ ให้เขามาเก็บไปซะ เราก็ ทำตอนนี้เราก็เก็บเงินไปใช้ของเราส่วนหนึ่งแล้วถึงเวลานั้นเราก็ เอา เงินตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งถึงจะได้น้อยหน่อย กำไรน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราทำไม่ไหวแล้วนี่ เราก็แค่เอาไว้กินไว้ใช้เนาะถึงยามนั้นเราก็วางแผนเอาไว้ผมก็วางแผนของผมไว้แบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดใครค้าขายก็ สบายครับ ค้าขายนี่โอ้ย อายุ50 60ออกมาขายได้อยู่ไม่เป็นไรครับผม ยังอยู่เก็บตังค์ไปให้เต็มที่เลย แต่เราก็ต้องดูคู่แข่งด้วยนะ อย่างแถวบ้านผมนี่โอ้มีหลายร้านกันเหลือเกินนะครับ ก็ แบ่งๆกันขายไปมันก็ กำไรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะดีแค่ตอนแรกๆแหละขายของ ร้านใหม่คนก็เข้าพอหลังจากนั้นก็ เหมือนเดิมครับมันก็จะซบเซาลงไป แล้วอย่างหมู่บ้านนึงที่ผมผ่านมาโอ้ โหร้านค้านี่แทบจะทุกหลังคาเรือนเลย แต่เขาก็ยังอยู่ได้นะไม่รู้ว่าเขา จัดการกันยังไง ครับตอนนี้ก็ ร้อนเหลือเกินครับผมอากาศเนี่ยครับ ต้องทนร้อนได้ด้วยนะครับผมนี่ขนาดหน้าฝนนะครับถ้าหน้าร้อนนี่ต้องวางแผนการทำงานอย่างดีเลยนะครับผม เดือนเมษายนนี่ อาจจะต้องทำงานแต่เช้ามืดเลยนะครับผมแล้วกลางวันเราก็เข้าร่ม หรือก็พักผ่อนนะครับ อย่างปีที่แล้วผมฝืนทำ โอ้ตลอดทั้งเกือบทั้งวันเนี่ยโอ้โหแย่ครับผมร้อนมาก ปีนี้เขายิ่งบอกว่าจะยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ปี6667นี่ยิ่งจะร้อน เราก็ต้องแบบวางแผน อาจจะต้องมาทำแต่มืดสัก6 โมงเช้าตื่นเช้าหน่อยครับตี 5:30มันก็สว่างแล้วครับหน้าร้อนหน้าแล้ง เราก็เตรียมตัวออกมาทำก่อนนะครับสัก7 โมง8 โมงก็8 โมง9 โมงก็ได้ครับสายๆหน่อยเราก็ เข้าบ้านนะครับหรือก็ เข้าไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พอแล้วครับผมแค่นั้นหยุดเราก็ออกมาอีกทีก็เย็นเลยครับผมก็ดูแล้วครับ 4-5 โมงเย็นนะครับออกมาทำอีกทีนึง มันนั้นไม่ไหวแล้วครับ เป็นลมแดดแน่นอนครับผม ก็เดี๋ยวขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรก็จะมา เล่าใหม่นะครับก็ ช่วงนี้ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะในการทำช่อง YouTube ก็ พูดกันแบบบ้านๆเนาะไม่ได้แบบว่า acting อะไรเหมือนกับตามช่องดังๆเนาะผมก็แค่มาเล่าๆประสบการณ์อะไรบ้างมา พูดลง YouTube บันทึกเอาไว้เล่นๆนะครับผม เผื่อจะ มีประโยชน์กับทุกคนบ้างนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะลงเอาไว้เรื่อยๆนะครับ ครับผมสวัสดีครับ